ดีค่ะมาพบกับนิชาหลานย่าชีนะคะ วันนี้จะพามาเก็บมะขามนะคะ จะเก็บมะขามไปให้ใครนะคะ รอชมนะคะนี่จะพามาเก็บมะขาม นี่จะมาเก็บมะขามนะคะ ต่อยมะขาม เราก็จะมาเก็บมะขามกันนะคะ มีคนอยากกินมะขามที่บ้านค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะมะขามที่บ้าน มีใครคนหนึ่งอยากชิม อยากกินมะขามนะคะ เพราะว่า เอาไปให้ชิมแล้วครั้งหนึ่งติดใจเลยถามหาอีกครั้งนะคะ มะขาม ตกไหนหมดแล้ว นี่ค่ะ ตัวช่วยของเรามาแล้วนะคะ นี่ พ่อน้องนิชามาแล้วจ้า ช่วยเก็บมะขาม ช่วยมาเก็บมะขาม รอดูพรุ่งนี้นะคะว่าเราจะเก็บไปให้ใครนะคะ รอดูนะคะว่าเราจะเก็บไปให้ใคร เราจะมาเฉลยพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะได้มะขามเยอะไหม เพิ่งได้แค่นี้เอง รอดูนะคะว่าเราจะไปฝากใคร ฝากกดติดตามนิชาหลานย่าอาชีด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนิชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ